สวัสดีค่ะ นี่คือการรีวิวนะคะ ไมค์ ไมค์ wireless นะคะ ที่สั่งซื้อมานะคะ ที่บอกว่า จะมา รีวิวให้ดูนะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคือเสียงเสียง built-in นะคะ จากโทรศัพท์นะคะ อาจจะเบาๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้อยู่ร้านนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นตัวกล่องนะคะ ของไมค์ wireless ติดปกเสื้อนะคะ ที่ได้มานะคะจาก Shopee นะคะ ก็ด้านใน เปิดมาก็จะเป็น นี่เลยนะคะ มี ถุงให้นะคะ เป็น ซองหนังนะคะ เป็นซองให้ เป็นซองหนัง นะคะ ก็จะมีคู่มือนะคะข้างใน นะคะ ก็จะมี นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวส่งนะคะ เป็นไมค์ตัวส่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับนะคะ แล้วก็จะมีสายวายให้นะคะ สายชาร์จนะคะ แล้วก็ มีนี่ด้วยนะคะ หัวต่อสองขีดนะคะ เอาไว้ต่อกับ กล้องกับโน้ตบุ๊กนะคะ อุปกรณ์ภายในก็ที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้นะคะ
มี ตัวรับกับตัวส่งนะคะที่ต้องใช้นะคะ โทรศัพท์อันที่ใช้นะคะ จะเป็น iPhone นะคะ ต้องใช้ ตัวต่อ อีกตัวหนึ่งด้วยแล้วกันนะคะ คือตัวนี้ เสริมนะคะ เพราะว่า มันจะเสียบโดยตรงไม่ได้นะคะ ถ้าเป็น iPhone ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ไปเลย ตอนนี้เป็นเสียง built-in จากโทรศัพท์นะคะ มาเดี๋ยวเรามาลอง มาลองใช้ตัวนี้กัน กดเปิดนะคะ เรียบร้อยแล้วไฟแสดงสถานะขึ้นแล้วนะคะ นี่ก็คือเสียง ที่ได้จาก ไมโครโฟนตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสั่งซื้อมาจาก Shopee นะคะ ราคา ได้มาตอนลดราคานะคะ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ ไปหาดูกันได้นะคะ มีหลายแบบนะ คล้ายๆกันก็มีนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นถือถือคุยก็ได้ หรือว่าติดปกเสื้อก็ได้ ติดปกเสื้อ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาอันนี้ไว้ข้างในก็ได้ เดี๋ยวลองหน่อย จะให้เห็นมาแค่หัวแค่นี้ก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเสียงนะคะที่ได้จาก ไมค์ไวเลสติดปกเสื้อตัวนี้นะคะ ก็ น่าจะคุ้มนะนะคะกับราคานี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบไลฟ์สดนะคะ หรือว่าจะเป็นสายยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ ก็กับราคาแบบประหยัดประหยัดนะคะ เข้ากับช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้เนาะ <laughs> ต้องหาซื้ออะไรที่แบบไม่ค่อยแพงมากนักนะคะ มาใช้นะคะ ช่วงนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับไมค์ติดปกเสื้อตัวนี้นะคะ ที่ได้มานะคะ ก็มารีวิวให้ดูนะคะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะคะ จบขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย